พอ
จับน้ำกันทั้งพ่อทั้งแม่เออ
อ่าเป็นเป็นขันขอเลยเออเป็นขันขอ
เจ้าสาวด้วยเออนั่นมันจะแมน
เนาะ
เออนี่คือขันขอขันหมากขันผู้เพราะว่า
เออเป็นขันขอขันหมาก
เออ กันนั่งอยู่หันละเออ เอายกขันขันหมากนะยกไหนเนี่ย ยกไหนเนี่ย
อ่ายกเข่ายกเข่าเนาะ อ่าเป็นขันขอ อ่ามี
เออ
ขันหมากขันผู้มีหวานมียา
เออทยอยออกไปว่ะ บาดนี้ยกขันเงิน
เออ
ใส่ขันเงินขันไหน
เออ
เออใครเลือกแล้วนะ เลือกแล้ว
เออ ขันเงิน ยกแล้ว
เออน่ะ เออเพราะว่าเพิ่นที่ซักผ้านะครับเพิ่นที่ซักผ้า เพิ่นโยกแพกผ้าคือเก่าเข้ากับสิกลับมาว่าง บาดนี้คอยสิเลือกเอาดอก เออ
อ่าซักรูปซักรูปอ่าถือว่าเป็นครั้งหนึ่งครั้งเดียวอ่าที่เฮาเอ่อได้
เออ
อ่าร่วมเข้าพิธี เออเป็นครั้งหนึ่งครั้งเดียวซักรูปไว้
บาดนี้เอามาเลี้ยงบาดนี้ไว้ที่ยืนเปิดเอาดอกบาดนี้ เออแต่ละขั้นตอนพอยังใจเย็นๆใจเย็นๆ เออนั่นคนที่เลี้ยงให้ เออ เพราะว่าเขาจัดพิธีการให้แล้ว เออ ตัวนี้คือขันหมากแล้วแล้ว อ้าวพ่อกับแม่ที่เราเลือก
โอ้ยถ้าเลือกว่าถึงไหมเนี่ย เจ้าต้องเลือกให้ถึงไหนเพราะว่าคนที่ท่านเจ้าบ่าวนี้เนี่ย
ขันขันเงิน
ถ้าสนิทกับผมนี่พวกใครเข้ากันอะไรวะ
ทอง มีสองขัน ถ้าแม่เลือกขัน
อ่าเลือกให้ถึงเด้อ
เงินขันทองบ่ถือ แม่ต้องเสียลังหนึ่งเบี้ย เอาลังหนึ่ง ไม่ใช่ลัง
พ่อใหญ่เถ่าคือที่คักทีแน่ ว่าเอาบาดนี้ เออขยับออกคนไปซักผ้าอยู่เดี๋ยว เดี๋ยว